มาบักสองมื้อนี้กูสิมาแก้แค้นมึงให้ได้มึงเจอกูแท้
มาเถอะแม่น้อยๆอย่างมึงน่ะบ่มีทางขี่กูได้ดอก
ปาดโธ่มึงคือสิเก่งคักแท้มึงเจอกูโลด
มาเถอะแม่บ่ได้ย้านดอก
คันซั้นมึงมาวัดนำกูเลยไป
โอ้โหก็มาเถอะแม่มึงว่ากูย้านมึงติ อู้มื้อนี้ปากกูคือบ่หมานแท้วะ
กูบอกแล้วอย่าเก่งนำกูมื้อนี้ปากกูหมานกูกินปลาแดกมามึงสิได้รู้จักว่าไผเป็นไผ
โย่ก็มึงโกงแต่กูเนาะกูจะเบิ่งเขาโตแหละบ่
มามาเล่นเล่นอีกเล่นอีก
เฮ้อกูบ่เล่นนำมึงแล้วไปแล้ว
เอ้านี่ไปแซ่บหน่อย
ไปเล่นลูกมอน่ะบ่อยากมาเล่นนำมันแหละ
มาอ้วไปหาเล่นอีหยังปัญญาอ่อนมานี่มานี่เล่นแล้วมาพิษกันสู้นี่
อันว่าแต่นาฬิกาฮะไปยืมของหมู่มาหรือว่าไปลักเขาแม่ใหญ่มาขาย
โอ้โหมักปอบนี่กูชิมาลักเขาแม่ไปขายมาซื้อนาฬิกาอย่างเนี้ยนี่กูเล่นโทรศัพท์นี่กูก็ได้เงินมาซื้อแหละ
เล่นแนวใด
กูจะโหยบ่
อยากรู้
โห
Betway ศูนย์รวมเกมออนไลน์และกีฬาบอกเลยว่าฝากเทื่อเดียวได้โบนัสตั้ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ยังแถมเงินฟรีตั้ง หนึ่งร้อย บาท และยังบ่พอยังแถมวงล้ออีก แปดสิบ รอบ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 
หูมันได้อีหลีติพี่
เออ
ไปไป
ไปเล่นกัน
มึงจะไปเซ
ไปเล่นเกม
อ้าว